ใครที่มีปัญหาเติมคูปองเกม Slam Dunk ในเกมแล้วมันแพง ผมแนะนำร้าน MARU SHOP บริการเติมคูปองเกม Slam Dunk ถูกกว่าเติมเอง 5-10% เพจจริงคนติดตามมากกว่า 10,000 คนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ในเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกม Slam Dunk กันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในโซนเอเชียกันเนาะ ก็มีหลายคนเนี่ยที่สงสัยแล้วก็ถามผมเข้ามาพอสมควรนะครับ ก็คือ ให้อธิบายหน่อยว่าสัมพันธ์ในเกมนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ และมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ ต้องพูดกันก่อนเลยว่าสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดแปลตามพจนานุกรมของไทยหรือว่าแปลตาม Google เนี่ยมันจะแปลว่าผูกพันเกี่ยวข้องเกี่ยวกันนะครับ ถ้าเกิด แปลตามที่ผมเข้าใจนะ มันก็แบบคล้ายๆแบบเหมือนเราไปผูกพันหรือว่าได้แบบรู้สึก ถึงความสามารถถึงอะไรใหม่ๆที่แบบเราเอามาใช้อย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราไม่เคยเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ว่า1บวก1คืออะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปเรียนหนังสือแล้วเราได้เจอครูครูก็สอนให้เรารู้ว่า1บวก1เนี่ยมันได้2นะก็แบบเหมือนได้เราแบบมีความสัมพันธ์กับครูแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับก็จะประมาณนั่นแหละสัมพันธ์นะเฮ้ยไม่ใช่สมพันธ์มึงไม่ต้องคิดลึกขนาดนั้นนะสัตว์กูรู้อยู่ว่าพวกมึงกำลังคิดอะไรกันมึงหลอกกูไม่ได้หรอกไอ้เวรก็จะประมาณนั่นแหละก็ถ้าเกิดเป็นอนิเมะเนี่ยก็แบบถ้าเกิดเราดูจากอนิเมะของ Slam Dunk ก็คล้ายแบบรุคาวะกับซากุระงิใช่ไหมคือ2ตัวนี้เนี่ยตอนแรกมันยังไม่เจอกันใช่ไหมพอมันมาเจอกันปุ๊บ แล้วพอมันได้รู้สึกซ้อมแล้วก็แบบได้แข่งอะไรประมาณเนี้ย ทำให้รู้ว่ารุคาวะเนี่ยมันเก่งกว่าซากุระงิซากุระงิมันก็เลยพยายามผลักดันตัวเองให้เก่งกว่ารุคาวะเพราะว่ามันเจอหวานใจมันไงฮารุโกะจังไปดีเฮียดอกนั้นอ่ะเจอหวานใจไปก็เลยแบบ ต้องเก่งกว่ารุคาวะเพราะว่าไอฮารุโกะเนี่ยมันชอบรุคาวะนะครับก็เลยแบบทำให้ซากุระงิเนี่ยพยายามผลักดันตัวเองเพื่อที่จะเก่งกว่า รุคาวะนะครับก็ทำให้ซากุระงิเนี่ยมีความสัมพันธ์กับรุคาวะโดยที่สัมพันธ์นั้นก็คือความ อิจฉาริษยานั่นแหละประมาณนั่นแหละคือแบบมันทำให้ซากุระงิต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะเก่งกว่ารุคาวะนะครับก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ซากุระงิเนี่ยเก่งขึ้นก็ประมาณนั่นแหละส่วนรุคาวะเนี่ยก็ยอมแพ้ซากุระงิไม่ได้เหมือนกันก็ทำให้ซากุระงิกับรุคาวะเนี่ยมันพยายามฝึกฝนตัวเองเพื่อจะเก่งขึ้นต่างคนต่างต้องเก่งขึ้นนะครับก็ประมาณนั่นแหละคือแบบคล้ายแบบเราได้แบบเรียนรู้ทักษะใหม่ๆแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองประมาณนั้นแหละครับซึ่งสัมพันธ์ในเกม Slam Dunk เนี่ยก็จะอยู่ตรงผู้เล่นนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งคือมันมีทุกตัวแหละแต่เลือกมาเป็นโคงเลยแล้วกันเนี่ยก็จะอยู่ตรงสัมพันธ์ตรงนี้ครับซึ่งสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับอาจจะมี6สัมพันธ์6 5 4 3 2 1อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างของโคงเลเนี่ยก็มีทั้งหมด5สัมพันธ์นะครับแต่ว่ายังไม่ปลดถึง3สัมพันธ์นะครับก็จะมีของหัวหน้าทีมโชคุมุ่งมั่นเกินร้อยนะครับก็จะเป็นชื่อสัมพันธ์นะครับหัวหน้าทีมก็คือ กัปตันกับรองกัปตันประมาณนั่นแหละแล้วก็มันจะมีแต่ละคลาสที่ปลดล็อกนะครับคือเห็นไหมเวลาเราอ่านมันบอกว่าเนื้อหาปลดล็อกสัมพันธ์ทั้งหมดชุด ใกล้บวก1นะครับก็คือทั้งหมดก็คือเนี่ยสมมุติว่าเราอัพโคงเรกับอาคังิถึงคลาสดีเนี่ยมันก็จะบวกชุดใกล้บวก1ให้เรานะครับก็แต่ละ คลาสเนี่ยมันก็จะบวกตามนี้เลยที่เห็นนะครับ มุ่งมั่นเกินร้อยก็เหมือนกันนะครับ ก็เห็นไหมถ้าเกิดเราอัพพวกนี้ถึงคลาส S ก็จะบวกเนี่ยทั้งหมดเลย ถ้าเกิดถึงคลาส D ก็บวกแค่อันเดียว ถ้าเกิดถึงคลาส C ก็บวกแค่2อันอะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งสัมพันธ์พวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ของตัวละครอื่นเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันเนี่ยหัวหน้าทีมโชคุมีโคงเล็กกับ อาคางิใช่ไหมของอาคางิเนี่ยก็จะมีแค่โคงเล็กกับอาคางิเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยหัวหน้าทีมโชคุมี2ตัวเหมือนกัน แต่ของ เนี่ยเห็นไหมของอาคางิก็ยังไม่เปิด1อันนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยคือมาหมดแล้ว ก็จะประมาณนั้นแหละ คืออันนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นปราการคู่ใต้แป้นก็คือจะมีทั้งซากุระงิและก็อาคางินะครับ ก็จะถ้าเกิดเรามีตัวละครใดตัวละครหนึ่งในสัมพันธ์นั้น อีกตัวละครหนึ่งก็ต้องมีเหมือนเราเหมือนกันนะ ประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งตัวไหนที่เราเปิดแล้วมันก็จะเขียนว่า 5/5 นะครับ ซึ่งตัวไหนที่เราเปิดแค่คลาสถึงคลาส D มันก็จะเขียนว่า 1/5 ประมาณนั้นแหละ แต่พวกนี้เนี่ยคือเห็นไหมมันยังบอกว่า ยังไม่เปิดใช้ก็คือผมเนี่ยไม่อาคางิแล้ว แต่ว่ายังไม่มีฮานากาตะก็เลยไม่เปิดก็ประมาณนั้นแหละก็เลยไม่เปิดนะครับ ถ้าเกิดเรามีมันก็จะเปิดให้เรานะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันนะ อย่างเช่น มุราสเมะเนี่ยมีอะไรบ้างนะเนี่ยมี2อันก็คือยังไม่เปิดเหมือนกันก็ พวกทีมซังโนเนี่ยมันจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีบทบาทนั่นเองครับมันไม่ค่อยมีบทบาทอย่างจุนอย่างเงี้ย ก็บทบาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็มีทั้งเกมอุ่นเครื่องมีอะไรมากมายเห็นไหมโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะ6อันเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่มีอะไรมากสัมพันธ์ก็ใครที่จะใช้ตัวละคร ที่จะเอาไปเล่นก็ให้ปลดถึงเลเวล50หรือว่าอัพตันไปเลย แต่ถ้าเกิดใครที่จะปลดแค่ให้มันปลดล็อกสัมพันธ์ถึงคลาส S ก็เนี่ยอัพถึงคลาส S แล้วเลเวล40ก็พอเวลาเราอัพถึงเลเวล40ก็ขึ้นมาคลาส S ก็พอนะครับ คือเห็นไหมอย่างอารา คางิผมไม่ได้ใช้ผมก็อัพแค่คลาส S ก็พอนะครับ คือพวกนี้เนี่ยพวกทีมซังโนเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าอัพประดับบารมี ID ไปงั้นแหละจริงๆพวกนี้เนี่ยน่าจะได้อัพมากกว่านะ เพราะว่าพวกแบบใครนั้นพวก อะไรล่ะ พวกทีม โชโยเนี่ยมันน่าจะได้อัพมากกว่า เพราะว่ามันสัมพันธ์กับพวกร่าง2ได้ไง คือผมไปดูมาในเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะให้ผมเนี่ยพาไปดูสัมพันธ์ในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะปลดแทบทุกตัวเลยปะคือแบบปลดหมดเลยนะครับ พวกร่าง2เนี่ยก็ปลดหมดเลยเหมือนกันนะ ก็ ใครที่อยากจะให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สัมพันธ์ก็แค่เราอัพตัวละครแล้วก็ปลดแค่นั้นเอง มันก็เสริม status ให้เราแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมาก ใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมก็เข้ามาดูในเซิร์ฟไทยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากดูมากกว่านั้นก็ไปเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งใครที่ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟจีนได้ก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมพาไปดูก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ สามารถเข้าเซิร์ฟจีนได้นะ ทั้งในคอมแล้วก็ทั้งในโทรศัพท์เลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย